เมื่อวานนี้ค่ะมีการนำผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวจากทางภาคเหนือค่ะ3จังหวัดเชียงใหม่ลำปางแล้วก็ลำพูนค่ะลงมาเปิดตลาดเส้นทางการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสงขลาก็คือพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ค่ะที่ถือว่าเป็นเป้าหมายสำคัญของผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวจากภาคเหนือตอนบนนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคเหนือค่ะก็นำผู้ประกอบการท่องเที่ยวมารถโชว์ที่หาดใหญ่ค่ะโดยใช้ชื่อกิจกรรมในครั้งนี้ว่าเชียงใหม่
ค่ะ อืม อา ค่ะ
Not Road Show to หาดใหญ่นะคะ
ค่ะ
โดยเมื่อวานนี้ที่โรงแรมดีการ์เด้นพลาซ่าอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะนายวิสุทธิ์บัวชุมผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่พร้อมด้วยนายประยูรแก้วเดียว นายกสมาคมท่องเที่ยวนครลำปางและดร.บุญทาชัยเลิศนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะพร้อมด้วยผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนลงมาพบปะนะคะกับผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสงขลาระหว่างวันที่ 29-30 กันยายนนี้นะคะโดยได้จัดให้มีกิจกรรมผู้ซื้อพบผู้ขายแบบโต๊ะเจรจาหรือว่า Table Top Sale ค่ะ
ค่ะ
เพื่อที่จะกระตุ้นธุรกิจการท่องเที่ยวจากภาคใต้ค่ะเพื่อเดินทางไปท่องเที่ยวยังภาคเหนือให้มากขึ้นโดยเฉพาะนับตั้งแต่การเปิดเส้นทางการบินนะคะเชื่อมโยงบินตรงระหว่างภูมิภาคก็คือจากหาดใหญ่บินตรงสู่เชียงใหม่
อา
โดยสายการบินแอร์เอเชียมาตั้งแต่เมื่อประมาณ2ปีที่ผ่านมาก็ปรากฏว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
นายวิสุทธิ์บัวชุมผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่เล่าให้ฟังค่ะว่าการเดินทางมาจากกิจกรรมส่งเสริมการขายในครั้งนี้นะคะเป็นโครงการส่งเสริมการขายรถโชว์ภาคเหนือสู่ภาคใต้ค่ะโดยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อจะส่งเสริมให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวเชื่อมโยงระหว่างภูมิภาคให้มากขึ้นแล้วก็เป็นการนำเสนอสินค้าใหม่ๆนะคะให้กับกลุ่มเป้าหมายที่มีความสนใจในแหล่งท่องเที่ยววิถีชีวิตและก็วัฒนธรรมของคนทางเหนือรวมไปถึงค่ะการก่อให้เกิดการขยายฐานการตลาดนักท่องเที่ยวของภาคใต้และก็ภาคเหนือ ซึ่งทางด้านของท่านผู้อำนวยการททท.สำนักงานเชียงใหม่เล่าให้ฟังค่ะว่าในส่วนของตัวเลขนะคะการเดินทางท่องเที่ยวในปีที่ผ่านมาค่ะพบว่ามีการสำรวจตัวเลขท่องเที่ยวจากหาดใหญ่ที่จะเดินทางไปที่เชียงใหม่เมื่อปีที่ผ่านมาปรากฏว่ามีไม่ต่ำกว่า 70,000 คนค่ะซึ่งท่านบอกว่าตัวเลขนี้เนี่ยขยายตัวมาจากปีที่ก่อนหน้านี้ด้วยนะคะซึ่งก็มีแนวโน้มทิศทางที่ชัดเจนว่าการบินตรงหรือว่าการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวระหว่างภูมิภาคเนี่ยส่งผลดีต่อการท่องเที่ยวทำให้หลายคนเดินทางไปท่องเที่ยวยังอีกภูมิภาคหนึ่งได้ง่ายดายมากยิ่งขึ้นโดยที่ไม่จำเป็นต้องขับรถหรือว่าการที่จะต้อง
ค่ะ ไปต่อเครื่อง
ไปต่อเครื่องยังสนามบินที่กรุงเทพหรือว่าดอนเมืองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขณะเดียวกันในส่วนของแหล่งท่องเที่ยวที่ทางด้านท่านผอ.ทท.เล่าให้ฟังค่ะว่าเชียงใหม่ยังมีแหล่งท่องเที่ยวไม่น้อยกว่า 2,500 จุด
อืม
ท่านยืนยันอย่างนี้เลยนะคะว่า
ค่ะ
เชียงใหม่ยังมีแหล่งท่องเที่ยวอีกเยอะมาก วันเดียวท่านบอกว่าไปจุดเดียวเนี่ย ไม่พอด้วยซ้ำไป
ค่ะ
เวลาเนี่ยสั้นมาก ฉะนั้นท่านบอกว่าเชื่อแน่ว่าหลายคนที่บอกว่าเชียงใหม่ปีที่แล้วไปมาแล้ว ปีนี้เนี่ยไม่ไปละท่านบอกว่าโอ้โหพลาดเลย เพราะว่าเชียงใหม่ท่านบอกว่าจุดเด่นของเขาคือ 1 เรื่องของความหลากหลายทางวัฒนธรรม แล้วก็เรื่องของประเพณีขนบธรรมเนียมต่างๆ ที่มีความแตกต่างอย่างชัดเจนจากภาคใต้
ค่ะ
แล้วที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมคะนอกเหนือจากแหล่งท่องเที่ยวที่มีอยู่เยอะแล้วของเขาเนี่ยราคาเรื่องของที่พักอาหารการกิน ท่านผอททการันตีเลยค่ะว่าค่าครองชีพที่โน่นยังต่ำนะคะ ฉะนั้นราคาห้องพักอาหารต่างๆ รวมไปถึงราคาข้าวของเครื่องใช้สินค้า ยังถูกกว่าบ้านเรา ก็เลยเป็นอีกจุดหนึ่งค่ะ ที่จะทำให้คนที่ไปเชียงใหม่ไปแล้วต้องไปอีก
ไปอีกแน่นอน
เพราะว่าไปเที่ยวแล้วเนี่ยราคาค่าใช้จ่ายมันต่ำจริงๆ เดี๋ยวมีเสียงให้สัมภาษณ์ของท่านวิสูตรบัวชุมผู้อำนวยการททท.สำนักงานเชียงใหม่ค่ะ
ค่ะ
การท่องเที่ยวเชียงใหม่นะครับในปี 2558 นะครับเราพบว่าเชียงใหม่มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวนักท่องเที่ยวคนไทยและชาวต่างประเทศเนี่ยครับเดินทางเข้าจังหวัดเชียงใหม่ของเราเนี่ย9 ล้าน2แสนคนนะครับมีรายได้มากกว่า 80,000 ล้านบาทนะครับในจำนวน9ล้าน2แสนคนเนี่ย 2.5 ล้านคนเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ตรงนี้เรามองศักยภาพของการที่จะเชื่อมโยงการท่องเที่ยวระหว่างเชียงใหม่ ซึ่งเป็นเมืองหลักนะครับทางภาคเหนือตอนบน แล้วก็หาดใหญ่ซึ่งมีศักยภาพในเรื่องของหลาย ๆ เรื่องการค้าการลงทุนแล้วการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นการที่ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวทั้งทางเชียงใหม่และลำพูนลำปางได้มาพบกับผู้ประกอบการทางหาดใหญ่เนี่ยนะครับ ก็คงจะเชื่อมความสัมพันธ์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนกันผู้ประกอบการท่องเที่ยวทางหาดใหญ่นะครับเอานักท่องเที่ยวทางภาคใต้ทางสงขลานะครับรวมทั้งบางส่วนมาเลเซียขึ้นไปเชียงใหม่ ขณะเดียวกันถ้าเมื่อเขาได้เรียกว่ามาพบปะแล้วก็มาทำความรู้จัก แล้วก็แลกเปลี่ยนธุรกิจกันแล้วเนี่ยอีกส่วนหนึ่งก็คงมีโอกาสที่จะนำนักท่องเที่ยวจากภาคเหนือนะครับมาทางหาดใหญ่นะครับมายังภาคใต้ ตอนนี้ ในแง่ของ การเชื่อมโยงนะครับถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับเส้นทางใดที่มีการเชื่อมโยงการเดินทางนะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องเครื่องบินนะครับก็จะทำให้โอกาสที่ยิ่งมากขึ้นโดยเฉพาะยิ่งปัจจุบันนี้สายบินมีการเติบโตนะครับสายบิน low cost นะครับในส่วนของหาดใหญ่เชียงใหม่เชียงใหม่หาดใหญ่เนี่ยนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ย ก็ มีเที่ยวบินนะครับอย่างน้อยเนี่ยนะครับวันละ1เที่ยวก็คือไปกลับ 2 เที่ยว แล้วในช่วง high season ก็จะเพิ่มเป็น ไปกลับ 4 เที่ยวนะครับก็คือวันละ 2 เที่ยวนะครับก็คิดว่าเอเชียคงมีแผนงานในการเพิ่มเที่ยวบินนะครับในช่วงที่จะเป็น high season ของเรานะครับแต่แน่นอนว่าที่หาดใหญ่สงขลาเนี่ยครับเป็นจุดหลักที่เราเรียกว่าเราค่อนข้างจะมั่นใจว่ามาโรดโชว์ครั้งใดเนี่ยนะครับเราก็จะเรียกว่าประสบสำเร็จ แล้วก็มีนักเที่ยวที่เดินทางไปเชียงใหม่เราเพิ่มขึ้นทุกครั้ง
ขณะที่ทางด้านของคุณประยูรแก้วเดียวนายกสมาคมท่องเที่ยวนครลำปางนะคะก็บอกค่ะว่าแหล่งท่องเที่ยวนะคะในพื้นที่ภาคเหนือยังมีอยู่เยอะมากจริงๆ
ค่ะ อืม
ถึงแม้ว่าแต่ละจังหวัดจะมีพื้นที่ที่ติดกัน
ค่ะ
เดินทางแค่ไม่ถึงชั่วโมงก็ข้ามจังหวัดแล้วท่านบอกว่าแต่ว่าในแง่ของวัฒนธรรมความเป็นเมืองล้านนาที่นั่นเนี่ยนะคะก็ยังคงตรึงตราและก็ดึงดูดหลายๆคนให้ไปแล้วต้องไปอีกแล้วที่สำคัญนะคะท่านบอกค่ะว่าทางเหนือเนี่ยมีจุดแข็งเรื่องของที่พักที่มีความหลากหลาย
อืม ค่ะ ใช่ อืม
มีเงินไม่ถึงพันมีเงิน 400-500 คุณก็ไปพักได้
ไปพักได้ อา
นะคะซึ่งท่านก็ยกตัวอย่างเปรียบเทียบบอกว่าราคาห้องพักเนี่ยมีการสำรวจตัวเลขแล้วว่าถ้าเชียงใหม่เนี่ย500 หาดใหญ่
ใช่
1,000 ท่านบอกว่าท่านประเมินอย่างนี้เลยนะคะนี่เลยเป็นอีกผลหนึ่งที่ท่านบอกว่าหลายคนเลยเลือกที่จะไปท่องเที่ยวอย่างเชียงใหม่และท่านบอกเขาว่าปีนี้เนี่ยเขาก็มีการเตรียมที่จะต้อนรับท่องเที่ยวในช่วงไฮซีซั่น
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็คืออีกประมาณปลายปี
อืม
ตุลาพฤศจิกาธันวาหน้าหนาวเข้ามาแล้วนะคะท่านบอกว่านี่คือช่วง
หน้าหนาว ค่ะ
high season ของภาคเหนือฉะนั้นหลายคนเตรียมพร้อมเลยค่ะว่าใครที่ยังไม่จองตั๋วเครื่องบินจองได้เลยท่านบอกว่าจะได้ประหยัดแล้วก็เตรียมเงินเตรียมสตุ้งสตังไปช้อปปิ้งทางโน้นหรือว่าไปพักผ่อนทางโน้นแทนเดี๋ยวไปฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของท่านนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวลำปางแล้วก็ลำพูนนะคะขออภัยค่ะลำปางแล้วก็เชียงใหม่
นะจองนะ ค่ะ อืม ค่ะ
ที่มาร่วมเปิดตลาดการท่องเที่ยวที่หาดใหญ่เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยนอกจากที่เรา เอาแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดลำปางมาแล้วนะครับที่พักอาศัย ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมเกสต์เฮาส์แล้วก็รีสอร์ท ของลำปางแทบจะทุกอำเภอ นะครับมาสู่ให้กับท่าน พี่น้องชาวหาดใหญ่ครับแหล่งท่องเที่ยวลำปางของเราเนี่ย ลำปางของเราเนี่ยนะครับ อายุเก่าแก่เนี่ย 1,300 กว่าปี นะครับสิ่งที่เรายังคงเหลือไว้ณเวลานี้ปุ๊บเนี่ยที่ในเข้าคอนเซปต์ของเมืองที่ไม่หมุนตามกาลเวลานะครับ ครับผมเรา 12 เมืองต้องห้ามพลาดเนี่ยเราก็มาเป็นอันดับหนึ่ง นะครับผม เราจะในเมื่อ 1,300 กว่าปีเนี่ยเรามีความเชื่อมั่นว่าของเราเนี่ยในเรื่องวัฒนธรรมประเพณีเรายังมีเหมือนเดิมครับของเรานี่โดดเด่นทางวัฒนธรรมครับเพราะว่าเราเก่าแก่มากครับ 1,300 กว่าปีปุ๊บนะไม่ว่าจะเป็นวัดวาอาราม นะครับของ อาคารสถานที่เรายังเหมือนเดิมอยู่ครับ นะครับผมที่อยู่ในคอนเซปต์ที่ว่าไม่หมุนตามกาลเวลาครับท่าน
ปีนี้เรามาทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวโรงแรมร้านอาหารนะครับร้านขายของที่ระลึกเรามากันหมดเลยนะครับ ก็มาทั้งหมดประมาณ30บริษัทครับ ก็ที่หาดใหญ่นี่เป็นเป้าหมายหนึ่งที่เราให้ความสำคัญนะเพราะว่าเรามีไฟบินตรงนะครับของสายการบินแอร์เอเชียนะครับบินตรงจากเชียงใหม่ มาที่หาดใหญ่เนี่ยทุกวันวันละ2ไฟล์นะครับ ทุกปีนะครับเราจะมีพี่น้องจากหาดใหญ่หรือภาคใต้นะครับไปเที่ยว ที่จังหวัดเชียงใหม่เยอะมากนะครับโดยเฉพาะในหน้าหนาวซึ่งจังหวัดเชียงใหม่เป็นเมืองที่มีมนต์เสน่ห์ทางด้านดอกไม้นะครับเรื่อง บรรยากาศทั้งหลายนักท่องเที่ยวจากหาดใหญ่ไปปีที่แล้วไปจังหวัดเชียงใหม่นะครับไม่น่าจะต่ำกว่า 70,000 คนนะครับเอาง่ายว่าก็เป็นตัวเลขที่เยอะมากเราถือว่าเป็นตัวเลขที่ เยอะพอสมควรของที่เรา ทำสถิติกันไว้นะครับผมว่าวันนี้ปีนี้จะได้รับผลดีกว่าปีที่แล้วเพราะว่าปีที่แล้วมาเชิญชวนครั้งแรกนะครับหลังจากที่ไปแล้วปากต่อปาก ทำให้ประชาชนของคนที่นี่เขาก็จะรู้แล้วก็จะชวนกันไปเที่ยวครับผม
ขณะที่ทางด้านของดร.บุญทาชัยเลิศนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวเชียงใหม่ท่านก็บอกนะคะว่าในปี
ค่ะ
2558 ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขนักท่องเที่ยวนะคะที่เข้าไปท่องเที่ยวเนี่ยสร้างรายได้ให้กับเมืองเชียงใหม่เนี่ยมากกว่า 80,000 ล้านบาท
ค่ะ
นะคะนี่คือท่านบอกว่าประเมินเป็นตัวเลขทั้งหมดเลยนะคะในขณะที่ตัวเลขนักท่องเที่ยวที่เข้าไปท่องเที่ยวโดยส่วนใหญ่สัดส่วนนักท่องเที่ยวเนี่ยปรากฏว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะที่เข้าไปเยอะมากโดยเฉพาะชาวจีนนะคะถือว่ายังคงเป็นเรื่องกลุ่มหลักที่เข้าไปโดยเฉพาะเรื่องของการลงทุนส่งเสริมการค้าการท่องเที่ยวนะคะเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างการท่องเที่ยวทั้งคนจีนที่มาเที่ยวหาดใหญ่แล้วก็คนจีนที่บินตรงมาลงเชียงใหม่เลยท่านบอกว่าจากการที่เปิดเส้นทางการบินตรงเชียงใหม่กับประเทศจีนปรากฏว่ามีตัวเลขนักท่องเที่ยวจากจีนเนี่ยเติบโตเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันการมาเปิดเส้นทางเชื่อมโยงจากภาคใต้สู่ภาคเหนือในครั้งนี้เนี่ยเขาก็มีความคาดหวังค่ะว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวจากมาเลเซียที่จะเข้ามาท่องเที่ยวยังเมืองหาดใหญ่ยังด่านนอกของจังหวัดสงขลาเนี่ยนะคะจะตัดสินใจ บินตรงจากหาดใหญ่สู่เชียงใหม่ได้ด้วยเหมือนกัน
ใช่
ก็ถือว่าเป็น center ตรงกลางที่จากเหนือก็คือจากจีนก็จะลงมาเชียงใหม่จากมาเลเซียตอนใต้เราก็จะขึ้นบินจากหาดใหญ่แล้วก็บินตรงเชียงใหม่เหมือน่กันซึ่งท่านบอกว่าทั้งหมดนี้เนี่ยคือความสะดวกสบายนะคะที่จะเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยวซึ่งก็คาดหวังค่ะว่านักท่องเที่ยวจากบ้านเราแล้วก็จากมาเลเซียเนี่ยถือเป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มที่มีศักยภาพและก็มีกำลังซื้อค่อนข้างสูง
มาหาดใหญ่ ใช ใช่ ค่ะ
ขณะเดียวกันเมื่อคืนนี้พี่เกดได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์ทางผู้บริหารของสายการบินไทยแอร์เอเชียค่ะเขาก็บอกนะคะว่าจากการเปิดเส้นทางการบินหาดใหญ่เชียงใหม่ในช่วงปี
ค่ะ
2 ปีที่ผ่านมาปรากฏว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวอยู่ที่ประมาณ 80-90% ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีมากเลยนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีนโยบายในการที่จะเปิดในเรื่องของจำนวนเที่ยวบินเพิ่มเพราะว่าปัจจุบันนี้ถือว่ายังคงเพียงพอกับนักท่องเที่ยวอยู่เดี๋ยวมีเสียงให้สัมภาษณ์ของผู้บริหารจากสายการบินไทยแอร์เอเชียค่ะ
ค่ะ อา ค่ะ ตอนนี้ของแอร์เอเชียนะคะก็คือจะเน้นเรื่องบินข้ามภูมิภาคนะคะก็จะมีบินหาดใหญ่เชียงใหม่วันละ2 flight แล้วก็มีหาดใหญ่เชียงรายนะคะวันละ1 flight ค่ะตอนนี้ก็การตอบรับของผู้โดยสารดีมากเลยค่ะ นอกจากหาดใหญ่เชียงใหม่หาดใหญ่เชียงรายแล้วก็มีหาดใหญ่ขอนแก่นด้วยนะคะซึ่งเป็นเส้นทางที่เพิ่งเปิดใหม่แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างดีเหมือนกันค่ะในส่วนของทางภาคใต้นะคะก็จะมีบินหาดใหญ่กัวลาลัมเปอร์ซึ่งเป็น เส้นทางระหว่างประเทศนะคะแล้วก็ภาคกลางก็จะมีอีก2เส้นทางก็คือหาดใหญ่ดอนเมืองนะคะมีวันละ9เที่ยวบินแล้วก็มีหาดใหญ่อุตภเปาด้วยค่ะก็มีวันจันทร์อังคารพฤหัสแล้วก็เสาร์ค่ะของหาดใหญ่เชียงใหม่ณปัจจุบันนี้เป็น2เที่ยวบินต่อวันอยู่แล้วนะคะซึ่งคิดว่าน่า จะเพียงพอนะคะเพราะว่าเราจะมีตั้งแต่ 9:15 ออกจากหาดใหญ่นะคะแล้วก็มีช่วงเย็นด้วยก็คือ 4:45 ซึ่งจะมีให้เลือกทั้งเช้าและบ่ายนะคะคิดว่าน่าจะเพียงพอระดับหนึ่งเนื่องจากว่าทางแอร์เอเชียไม่สามารถที่จะ ทำงานคนเดียวได้นะคะก็ต้องอาศัยทีมงานไม่ว่าจะเป็นทางททท.หรือว่าทางสมาพันธ์ธุรกิจมาช่วยกันนะคะค่ะก็คิดว่ามีส่วนช่วยในการผลักดันให้ โฆษณาเกี่ยวกับเส้นทางข้ามภูมิภาคเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะใครอยากจะไปเชียงใหม่ไปเที่ยวภาคเหนือไม่ว่าจะเป็นเชียงรายแม่ฮ่องสอนเนี่ยเขาผู้บริหารเอเชียเองก็บอกว่าแนะนำเลยให้รีบจองเพราะว่าหลายคนตัดสินใจช้าไปจองเอาวันใกล้ๆราคาตั๋วเครื่องบิน
ค่ะ ใช่ ราคาก็สูงอีก
พี่เก๋มีประสบการณ์ <laughs> มาเรียบร้อยแล้วปีที่ผ่านมาค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับเกือบ
ค่ะ
10,000 บาท แต่ก็ถามว่าคุ้มไหมกับการไปเที่ยวก็คุ้มนะเพราะว่าค่าที่พักก็ถูกจริงๆ
ค่ะ ก็คุ้ม ค่าที่พักดิฉันเคยไปแล้วคุณ
ค่ะ เป็นไงบ้าง
ค่านั่งเครื่องจากหาดใหญ่ไปลงเชียงใหม่ปุ๊บก็ค่าเครื่องเนี่ยว่าถูกแล้วไปเจออาหารค่ะจานละ15
ค่ะ
บาท20 บาท
อ๋อถ้าพูดถึงอาหารเมื่อคืนนั้นผอททบอกว่าที่นั่นยังมีขนมจีนจานละ5 บาทนะคะ
ค่ะ10 บาทก็มีดิฉันไปรับประทานมาแล้วแถวแถวข้างมช แล้วอร่อยมากรสชาติดีมาก
อ่า ยังไงก็ฝากกันเอาไว้นะคะช่วงนี้เป็นปีกระตุ้นการท่องเที่ยวไทยยังไงไทยเที่ยวไทยเงินทองก็อยู่ในประเทศเราเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ นั่นแหละค่ะ